เติม ยู ซี เกม Pubg Mobile สุดคุ้มได้ที่ร้าน Easycard เติมเกมราคาประหยัด สะดวก รวดเร็วและปลอดภัย เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถสอบถามโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่แฟนเพจ Facebook Easycard รับเติมเกม อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่าต่างๆ ในเกม Pubg Mobile ในเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม นะครับ โดยปกติทุกปีเนี่ยตัวเกม Pubg Mobile จะมีการอัปเดตเวอร์ชันต่างๆนะครับ รวมถึงระบบต่างๆ ดังนั้นเราจะต้องมีการอัปเดตการตั้งค่าของเราเพื่อให้เราเนี่ยสามารถเล่นได้นานขึ้นหรือว่าเล่นได้ลื่นขึ้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปเมนูการตั้งค่านะครับ คลิปนี้เป็นการตั้งค่าใน iPad นะ แต่ว่ามือถือก็สามารถตั้งตามได้นะครับ แต่เราไปดูกันเลยครับ เริ่มที่พื้นฐานนะครับ ในหมวดควบคุมเนี่ยผมจะข้ามไปก่อนนะ แต่ผมจะให้อยู่ในลำดับสุดท้าย เดี๋ยวเราไปที่เมนูง่ายๆก่อนนะครับ กราฟิกแล้วก็เสียง ตรงนี้ให้เรามาดูที่โหมดต่อสู้นะ สำหรับคนที่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้มีการทำคลิปหรือว่าทำการ stream เนี่ย ผมแนะนำให้เลือกกราฟิกไปที่ดีนะ แล้วก็ดูว่า frame rate ของเราเนี่ยมันมีการตั้งค่าสูงสุดที่เท่าไหร่ ถ้าเครื่องของเพื่อนๆคนไหนมีสูงสุดก็เราก็เลือกที่สูงสุดนะครับ แต่ถ้าเรามี เก้าสิบ เอฟ พี เอส เราก็เลือกที่ เก้าสิบ เอฟ พี เอส เพราะว่ามันสามารถทำให้การเล่นของเราเนี่ยลื่นแล้วก็ประหยัดแบตมากๆ แต่มันจะแลกกับการที่กราฟิกของเราเนี่ยคุณภาพมันจะลดลงไปนะ แต่ถ้าเป็นคนที่ทำคลิปหรือว่าทำการ stream ถ้าอยากให้ภาพออกมาสวยๆเนี่ยหรือว่าภาพมีความสดคมชัดนะครับ ก็ให้เลือกที่สมดุลไว้ แล้วก็ frame rate ก็ให้เลือกที่สูงสุดครับ ต่อมาจะเป็นภาพในการเล่นนะครับ หลักๆก็จะมี สาม แบบนะ คือคลาสสิก สีสันสดใส แล้วก็ soft นะ ถ้าเราเล่นแบบทั่วไปมาเก็บ rank ไม่ได้ทำการ stream หรืออัดคลิปอะไรเนี่ย เราจะเลือกเป็นคลาสสิกก็ได้ สีสันสดใสก็ได้ แต่ถ้าอยากให้ภาพมันออกมาดีออกมาสดนะครับ ก็ให้เลือกสีสดใสไว้ มันอาจจะทำให้การมองงูของเราเนี่ยยากขึ้น เพราะว่าภาพกราฟิกในการเล่นเนี่ยมันค่อนข้างสมจริงมากขึ้น และมีความชัดมากขึ้น อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของบุคคลนะว่าชอบแบบไหน สำหรับผมนะครับ ผมจะเลือกอยู่ สอง แบบ คือสีสันสดใสกับ soft นะ ถ้าอยากให้ภาพมาออกมาสวยออกมาดีนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นสีสันสดใสไว้ แต่ถ้าผมไม่ได้ทำการอัดคลิปหรือว่าทำการ stream เนี่ย เวลาผมไปเล่นปกติ ผมจะเลือกเป็นแบบ soft เอาไว้ เพราะว่ามันช่วยการมองของเราเนี่ยให้มองเห็นศัตรูง่ายขึ้นนะครับ เวลาทำการหมอบหรือว่าแอบตามพุ่มหญ้าแบบนี้ เวลามีศัตรูเป็นงูเนี่ย การเลือกเป็น soft เนี่ยมันจะทำให้เราสามารถคัดกรองแล้วก็แยกศัตรูได้ดี ต่อมามาดูที่การตั้งค่าทั่วไปนะครับ การปรับความละเอียดของภาพจะมีปิด สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ นะ การตั้งค่าตรงนี้มีส่วนช่วยในการมองเห็นศัตรูของเรามากขึ้น ทั้งในระยะกลางและก็ระยะไกล คราวนี้เราจะเลือกอะไรนะครับ ระหว่างปิด สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สี่ เอ็กซ์ ผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับ การเลือกแบบปิด แล้วเรากดออก ภาพที่อยู่ในระยะกลางแล้วก็ระยะไกลเนี่ยมันจะทำให้ความคมชัดของมันหายไปนะ เวลาเราเจอศัตรูในระยะไกลๆหรือว่าแอบอยู่ตามต้นไม้เนี่ยเราจะมองเห็นศัตรูไม่ชัด เพราะฉะนั้นเราควรจะเปิดโหมดนี้ครับ ถ้าเราเลือก สอง เอ็กซ์ แล้วกดตกลง พอเราออกมาดูหน้าจอข้างนอกนะครับ ภาพในระยะกลางแล้วก็ระยะไกลเนี่ยจะมีความชัดมากขึ้น มีความคมมากขึ้น แต่ก็จะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าเรายังสามารถปรับได้มากกว่านี้ เดี๋ยวเรามาลองดู สี่ เอ็กซ์ นะครับ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยมือถือบางรุ่นก็ไม่สามารถปรับได้นะ อาจจะปรับได้แค่ สอง เอ็กซ์ ถ้าเครื่องไหนปรับได้แค่ สอง เอ็กซ์ ก็เอา สอง เอ็กซ์ ไว้ครับ แต่รุ่นไหนที่ปรับได้ถึง สี่ เอ็กซ์ ผมจะอธิบายต่อ การปรับ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยจะทำให้ภาพเนี่ยคมชัดมากที่สุด แล้วก็มองเห็นศัตรูในระยะไกลได้ดีที่สุด ภาพมันจะไม่มีการแตกแล้วนะ มันจะเป็นลักษณะเห็นมุมชัดทุกอย่างนะครับ ทั้งซ้ายขวาระยะกลางระยะไกลเลย แต่มันจะต้องแลกมากับแบตเตอรี่ที่กินค่อนข้างเยอะ ถ้าเราอยากเล่นได้ในระยะเวลานานๆ แล้วก็เครื่องไม่ร้อนเกินไปอ่ะ เราควรจะตั้งให้มีความสมดุลกับเครื่องที่เราเล่น ผมจะเลือกเป็น สอง เอ็กซ์ เอาไว้ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยเล่นได้นานขึ้น แล้วก็เครื่องเนี่ยไม่ร้อนมากเกินไป สำหรับตัวผมเนี่ย ผมไม่ต้องการให้ตัวเองมองเห็นชัดขนาดนั้นนะ เรามองแค่รู้ว่าศัตรูอยู่ในตำแหน่งไหนก็พอ แล้วก็ทำการฟังเสียงเวลามีศัตรูยิงเราจากระยะไกล ผมจะทำการคาดคะเนหรือว่าเดาทิศทางของศัตรูได้ว่าควรจะอยู่ตรงไหนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมจะเลือกเป็น สอง เอ็กซ์ เอาไว้ก็พอแล้ว คราวนี้โหมดตาบอดสีตรงนี้มันช่วยในการเล่นของผมอยู่ เวลาเราเลือกโหมดตาบอดสีเกิดขึ้น ผมจะสามารถแยกแยะสีได้ดีขึ้น แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบปกติก็เลือกเป็นปกติไป แต่การเลือกตาบอดสีเขียวของผมมันจะทำให้เราสามารถแยกสีได้ชัดขึ้นครับ ต่อมาฟังก์ชันเงาตรงนี้ผมจะทำการปิดเอาไว้นะครับ เพราะว่าการเปิดเอาไว้ตลอดเวลาจะทำให้ความร้อนในเครื่องมือถือของเราเนี่ยร้อนได้เร็วขึ้น และแบตเตอรี่ก็ลดเร็วขึ้นด้วย เพราะมันทำงานตลอดเวลานอกจากตัวละครของเรา แล้วก็ตัวละครของเพื่อนเนี่ยเงาทุกอย่างที่อยู่ในโหมดเกมมันจะทำงานหมดนะ ทำให้แบตของเราเนี่ยมันจะลดลงเร็วมากๆ ให้เราทำการปิดเอาไว้เพื่อ save การเล่นของเรานะครับ ต่อมามาดูที่ความสว่างนะ ความสว่างเนี่ยจะปรับได้สูงสุดคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ใครที่เล่นใน iPad อยู่แล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องไปปรับความสว่างของมันนะให้เต็มนะ เพราะเรามีพื้นที่แล้วก็มีหน้าจอที่ใหญ่กว่ามือถืออยู่แล้ว การปรับหน้าจอหรือแสงให้เต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยจะทำให้เรานะแสบตา เพราะว่าขนาดของหน้าจอเราเนี่ยมันใหญ่กว่ามือถือ การตั้งของผมผมจะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ก็พอนะ ให้มันไม่สว่างเกินไปแล้วก็ไม่มืดเกินไป แต่ใครที่เล่นในมือถือแล้วปรับไปหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็ปรับได้เพราะว่าหน้าจอของเขามีขนาดที่เล็กกว่า การเพิ่มแสงสว่างของหน้าจอจะทำให้เขาเนี่ยมองเห็นศัตรูได้ดีขึ้น ต่อมาจะเป็นที่เอฟเฟกต์นะ เอฟเฟกต์ตัวนี้ผมจะเลือกสีที่สว่างมากที่สุด เวลาเราทำการยิงศัตรูได้ หรือว่าเราโดนศัตรูยิงเนี่ย เราจะรู้ว่าศัตรูยิงเรามาจากทิศทางไหน จะทำให้เราเนี่ยสามารถหลบการโจมตีของศัตรูได้ดีขึ้น แล้วก็เวลาเราเล่นด่านที่มันมืดๆหรือมีหมอกเยอะๆเนี่ยการเลือกเอฟเฟกต์แบบนี้เวลาเรายิงศัตรูได้หรือเคาะศัตรูเนี่ยเอฟเฟกต์ของมันจะทำให้เรามองเห็นศัตรูได้ง่ายขึ้นด้วย ต่อมาจะเป็นโหมดเสียงนะครับ โหมดเสียงตรงนี้ผมจะเลือกเป็น Ultra ไว้นะ แล้วก็การตั้งค่าเสียงทุกอย่างของผมเนี่ยผมจะตั้งให้สูงที่สุด แต่ว่าการตั้งค่าโหมด บี จี เอ็ม ของผมผมจะปิดเอาไว้นะ เพื่อลดการใช้แบตเตอรี่ของเครื่อง แล้วก็โหมดเสียงอื่นๆนะครับ ผมจะตั้งค่าเอาไว้เต็มเลยนะ ยกเว้นลำโพงนะครับ เพราะว่าการตั้งค่าแบบนี้จะทำให้เราเนี่ยฟังเสียงเท้าของศัตรูได้ชัดขึ้น แล้วเราจะสามารถแยกเสียงได้ด้วยว่าเท้าของศัตรูเวลามาเนี่ยมาทางซ้ายหรือมาทางขวา ต่อมาการตั้งค่าปุ่ม และการตั้งค่าของผมใน iPad ผมจะตั้งค่าโดยใช้แผงการควบคุมทั้งหมดจะอยู่ที่ขวามือ ส่วนทางด้านซ้ายจะเป็นการเดินแล้วก็การยิง อันนี้จะเป็นการตั้งค่าปุ่มสำหรับการเล่น สาม นิ้วขึ้นไปนะ ถ้าใครที่อยากปรับเป็น สี่ นิ้วเราก็เลื่อนเป้าขึ้นมาอยู่ข้างบน ก็สามารถประยุกต์มาเป็น สี่ นิ้วได้ ต่อมาจะเป็นความไวนะครับ ผมเป็นผู้เล่นที่เล่นใน iPad แล้วก็ทำการปิด Gyroscope ไว้นะ จริงๆการตั้งค่า Gyroscope ผมก็ตั้งเอาไว้ แต่ว่าผมลองแล้วผมเล่นไม่ถนัดนะครับ ผมก็จะทำการปิดเอาไว้ เราก็จะใช้นิ้วในการคุมความไวทุกอย่าง คราวนี้การตั้งค่าความไวของแต่ละคนน่ะ มันจะไม่เหมือนกัน อยู่ที่ว่าเราปรับความไวมากน้อยแค่ไหน แล้วเราเล่นแล้วเราถนัดหรือเปล่านะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าความไวแบบคนไม่เปิดไจโรสโคปในการเล่นนะ ผมจะตั้งค่าความไวกล้องและความไวแบบการเล็งผ่านศูนย์เล็งเนี่ยเท่ากันทุกอย่าง ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวคอมเมนต์เอาไว้นะครับ ผมจะทิ้งโค้ดเอาไว้ให้ คร่าวๆก็จะประมาณนี้ คราวนี้ผมจะสอนเสริมเพิ่มนะครับ การเล่นใน iPad เนี่ย เราควรเลี่ยงการเล่นในระยะประชิด เพราะว่าการเล่นในระยะประชิดเนี่ย หน้าจอของเราไม่สามารถเลื่อนหรือว่าเล่นในระยะประชิดได้ดีกว่ามือถือ ดังนั้นเราจะต้องมีตัวช่วยตรงนี้เข้ามาครับ ให้เราดูไปที่ Emotion ขวามือของผมใกล้ๆแผนที่นะ กดเข้าไปครับ แล้วก็เลือกไปที่กล้องถ่ายรูป เสร็จแล้วให้เราดูที่ซ้ายมือนะครับ ทางด้านซ้ายจะมีการปรับระยะใกล้ไกลของตัวละครเราอยู่ ให้เราตั้งค่าให้เป็นลบสูงที่สุดเลย คราวนี้เราจะเห็นตัวละครของเราได้ไกลขึ้น พอเราเห็นตัวละครของเราได้ไกลขึ้นแล้วเนี่ย การเคลื่อนที่ของเรา การกระโดดของเราก็ยังทำได้ ตรงนี้มันจะช่วยในการมองเห็นศัตรูของเราในมุมกว้างมากๆ เราสามารถรู้ว่าศัตรูจะมาทางไหนนะ ทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวา คราวนี้เวลาเราเล่นในระยะประชิดอย่างเงี้ย เราจะรู้แล้วว่าศัตรูอยู่ในเหลี่ยมไหน อยู่ในมุมไหน เรายังสามารถเดินหน้าแล้วก็ยิงได้อยู่ เวลามีศัตรูเข้ามาในระยะประชิด เรายังสามารถเล่นการเล่นระยะประชิดแบบนี้ได้นะ ตรงนี้จะเป็นข้อได้เปรียบของเรานะครับ เวลาเราทำการตั้งค่าหรือว่าเล่นใน iPad แล้วเราต้องเล่นในระยะประชิดจริงๆเนี่ย ถ้าเรารู้ตำแหน่งของศัตรูก่อนว่ามาทางไหนเนี่ย มันก็จะทำให้เราได้เปรียบมากขึ้น เวลาเราทำการบวกกับศัตรู แต่ว่าการตั้งค่า scope การขึ้น scope ของเรา แล้วก็มุมมองตาเทพของเรามันจะหายไป แต่มันจะถูกทดแทนด้วย มุมมองมุมกว้างทั้งหมดของเรานะ เพราะว่าการยิงด้านซ้ายของเราเรายังตั้งค่าได้อยู่นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำการตั้งค่าทั้งหมดนะครับ ทั้งการตั้งค่ากราฟิกต่างๆ การตั้งค่าความไว การตั้งค่าปุ่มรวมถึงมุมมองในการเล่นมุมสูงนะ เวลาเราทำการ สู้กับศัตรูในระยะประชิด เราควรจะตั้งค่าแบบไหน ควรตั้งค่ายังไงในระยะเวลาที่จำเป็น คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะในการตั้งค่าต่างๆ เพื่อให้เราสามารถเล่นได้ดีขึ้นและก็ลื่นขึ้นนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ